ครับครับครับช่วยกันดูแล้วก็หาข้อบกพร่องของมัน
อย่างเงี้ยครับ อืม
มาเป็นเวลานานพอสมควร
อือฮึ
เป็นทำ prototype ตัวแรกเนี่ยตัวเบ้อเร่อเลย
ครับ
นะครับเออใช้เวลา ทดสอบอยู่เกือบสองปี
สองปี
ครับหลังจาก prototype เสร็จแล้วอีกปีหนึ่ง
อืม
แล้วถึงจะออกมาเป็น Product
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องย้อนให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึงนิดนึงก็คือว่าคือธรรมดาเนี่ยถ่านเนี่ยมันจะมีเป็นถ่านชาร์จอยู่แล้วอันนี้ก็คือชาร์จปกติได้ใช่ไหมแล้วที่ชาร์จถ่านเนี่ยก็มีชาร์จที่ชาร์จปกติแต่คราวนี้จะมี
นะครับ ใช่ครับใช่ใช่ครับปกติ ครับ
alkaline กับถ่านปกติถ่านปกติอย่างอย่างเนี้ยอย่างก้อนอย่างประมาณอย่างเงี้ยนะครับปกติเลย
ครับ
ก็คือตัวอย่างเงี้ยครึ่งใช้แล้วทิ้งส่วนใหญ่ใช่ไหมฮะนี่คือหลักๆเลยใช้แล้วทิ้ง
ครับ ใช่ครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ย เครื่องนี้สามารถเอามาชาร์จถ่านธรรมดาได้ด้วย
ครับ
ในเวลาเพียง
ไม่เกินยี่สิบนาที
ไม่เกินยี่สิบนาทีเต็ม
เต็มไม่ร้อน
ไม่ร้อนด้วย
ไม่ระเบิด
เต็มจริงๆเหรอ
เดี๋ยวผมให้
ให้ลอง
ให้ลองดู
อ้าวได้ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝากไปลองเลย
เดี๋ยว ครับเดี๋ยวลองดูได้
<laughs> เดี๋ยวลองลองหลังรายการนี้ก็ได้อ่ะ
ผม ผมลองมาเนี่ยนะครับ หลังจากเครื่องเป็น Product ออกมาเนี่ยนะผมเอามาลองที่บ้านผมถ่านเยอะมากเลย
ครับ อืม คือเก็บไว้ไม่ได้ทิ้งเลย
เพราะ <laughs> ไม่ทิ้งเออ
ใช้ได้หมด
ครับก็ก็ก็ แต่ก็ต้องรู้จักวิธีใช้มันเหมือนกันนะไม่ใช่ว่า
อ่ายังไงบ้างฮะต้องต้องระวังอะไรไง
อย่างสมมุติว่าเราเริ่มต้นเราเราอย่าไป ส่วนใหญ่ถ้าผมไม่เจอก็คือว่าพอเอาเครื่องบอกชาร์จได้ถ่านเก่าใช้แล้วใช้ได้
ครับ อืม
ก็จะไปเอาถ่านที่เป็นสนิมบ้างเป็นอะไรบ้างที่เก็บไว้นานเอามาเอามาใส่อันนี้ใช้ไม่ได้
อ่า อ่ะคือคือต้องดูด้วยนะว่าหนึ่งถ่านขึ้นสนิมอะไรพวกเนี้ยไม่ได้
ไม่ได้นั่น
ถ่านหักถ่านถ่านบี้ถ่านงอนี่ไม่ได้เลย
ไอ้พวกนั้นมันหมดสภาพแล้ว
มันหมดสภาพโอเคแต่ถ้าเกิดสมมติเนี่ยเราถ่านปกตินะครับชาร์จไว้อย่างเงี้ยโอเคยี่สิบนาทีใช้ได้ยี่สิบนาทีใช้ได้
ครับไม่ไม่เป็นถ่าน ครับ
มันใช้ได้อีกกี่ครั้ง
จริงๆแล้วเนี่ยในในที่ผม ประชาสัมพันธ์โฆษณาไปหรือพูดไปเนี่ยผมบอกว่าได้สิบครั้งแต่จริงๆจริงๆแล้วเนี่ยได้มากกว่านั้น
ครับ ได้สิบครั้ง อ๋อได้จนกว่ามันจะเสียหรือเปล่า
ใช่ใช่
ได้
ซึ่งซึ่งซึ่งเราไม่กล้ารับรองว่ามันได้เท่าไหร่เพราะว่ามันต้องขึ้นอยู่กับยี่ห้อด้วย
ผมเข้าใจคือคือคือมันทุกอย่างมันก็ต้องมีเขาเรียกว่าอะไร at least คือขั้นต่ำอย่างน้อยมัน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 เท่าไหร่อ่ะได้เท่าไหร่ฮะ
ครับครับครับ ใช่ คือถ้าเกิดลองทำพวกนี้ดูนะฮะจะทราบว่าถ่านในตลาดคุณภาพแตกต่างกันมากมายเลย
อืม
อันบางบางยี่ห้อเนี่ยเห็นโฆษณาดีๆใช้ได้ไม่กี่ครั้ง
อืมใช่
เราลองดูหมดแล้ว
ครับครับ
นะฮะใช้บางอันโอ้ใช้ได้นานแต่ของเขาก็ไม่ได้ไม่ได้โฆษณาอะไรเท่าไหร่
อืม อืม
แต่กลับดี
แล้วเมื่อกี้ที่คุยกันนอกรอบก็บอกว่าจริงๆเนี่ยสมมติถ้าบอกว่าที่ชาร์จ ถ่านชาร์จปกติเนี่ย
ครับ
ก็มีโอเคมีหลายยี่ห้อทั่วไปแต่ถ้าเกิดชาร์จถ่านปกติเช่นเนี้ย
ครับครับครับ
อันนี้อันเดียวในโลกเลยป่ะเนี่ย
ตอนนี้ใช่ฮะต่อไปผมไม่แน่ใจนะ
ณณปัจจุบันนี้คือเราเป็นคนคิดจดลิขสิทธิ์ยังเนี่ย
ปัจจุบันนี้ใช่อันเดียวในโลก จดฮะจดทาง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 คนที่เป็นหุ้นส่วนที่ที่เขาดูแลดูแลต่างประเทศเขาเป็นคนจด
จดแล้วสิทธิบัตร ช่วยกันคิด อืมโอ้โหคนไทยคิดเหรอเนี่ย
ก็คือมันไม่อย่าไปที่ว่าคนไทยคนเดียวนะฮะมันก็ช่วยช่วยกัน
อ่า
ใครมีไอ้อะไรตรงไหนบ้างมาใส่
อ่า ผมถามหน่อยจากอันแรกกระท่อมเห็ด เออมา
<laughs> คนละเรื่อง
เออคนละเรื่องเลยเอ้คุณเป็นอะไรเนี่ย
คนละเรื่อง <laughs> จริงๆเนี่ยผมผมผม ผมมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับแบตเตอรี่เนี่ยนะครับประสบการณ์เกี่ยวกับแบตเตอรี่มาสามสิบกว่าปีแล้ว
<laughs> ครับ
เพราะผมเนี่ย
อ๋อ
ตั้งแต่ เรียนจบมาผมจบวิศวะไฟฟ้าเนี่ยนะฮะ
อ๋อมีพื้นฐานจากจบวิศวะไฟฟ้าครับ
ครับ ผมทำงานกับแบตเตอรี่มาตลอดสามสิบปี
ครับผม
ที่จริงผมทำแต่นี้ไอ้ส่วนกระโจมเหตุมันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากตัวเอง
อ่ะกระโจมเหตุเพราะว่าสุขภาพ
สุขภาพ สุขภาพ
แล้วมันก็แบบด้วยการที่แบบต่อยอดต่อยอดต่อยอดอ่า
ครับครับ คือคือคือเป็นเป็นคนที่แบบ นะครับพื้นฐานว่าถ้าสมมุติว่าจะทำอะไรเนี่ยเราจะมองออกไปว่ามันจะไปทางไหนได้บ้าง
ครับครับ
อย่าไปทำอย่างเดียวแล้วหยุด
อืม
หยุดมันก็อยู่แค่นั้นอ่ะถ้าทำเออทำอันนี้ต่อไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันจะมันจะมากขึ้นนะอ่าก็ก็เลยก็เลยต่อยอดไปเรื่อยๆจากทำอะไร
ครับ ครับครับ รู้สึกว่าจากการต่อยอดเนี่ยต่อยอดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยทำให้คุณปกรณ์เนี่ยที่ผมดูจากจากเนี่ยที่เห็นกันภายนอกเนี่ยนะ
<laughs>
มีความสุขมากเลยนะเนี่ยกับการที่แบบได้คิดอะไรใหม่ๆเรื่อยๆเนี่ย
ชอบฮะ
อ่า
ชอบชอบ
ตอนเด็กๆนี่เป็นชอบอะไรแปลกๆไหมฮะประเภทเหมือนกับพอหยิบไอ้นั่นไอ้นี่มาทำเป็นหยิบอะไรมาแกะแงะเงอะเงอะ
คือไม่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 ถึงขนาดนั้นนะแต่จริงๆว่า
งัด อ่า
คือถ้าอยากจะรู้อะไรเนี่ย ต้องรู้ให้มันให้มันชัดๆอ่ะ
อืม
เสียเวลากับมันช่างมัน หลายๆวันอย่างเรื่องเรื่องนึงเนี่ยบางทีผม ในปัจจุบันเนี่ยนะครับเปิดดูในในเน็ตเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
หลายวันเลย
อืม
อย่างสมมติทุกวันนี้ผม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 ปลูกผักที่บ้านนะฮะทานเองหมดแหละ
ครับ อืมอืม
ผมสมมุติว่ามีมีแมงเต่าทองลงมากัดกินใบเนี่ยนะ
ดีสิ
นะฮะ
ดีไหมอันนี้
ผมผมคือมันธรรมชาติเลยนะแต่มันเยอะเกินไปอ่ะเราจะทำไงอ่ะ
ใช่ อ๋อ เออเออ
ผมต้องไปหาหนังสืออ่าน
เออ
ไปหาในเน็ตไปดูอะไรทั้งหมด
สรุปว่า
ว่าจะสรุปว่าจะหาวิธี กำจัดมันยังไงโดยใช้วิธีธรรมชาติเราต้องหา
เออ แล้วเราก็ใช้
ก็ต้องใช้เวลาเสียเวลาอย่างยกตัวอย่างว่าอย่างเรื่องเล็กๆเนี่ยผมก็ต้องหามันมันมามาจากไหน
เออ คือให้ให้มันเรียบร้อยให้ได้อะมันนี่มันหงุดหงิดใจอยู่
ให้มันเรียบร้อยให้ไม่ได้ ไม่ใช่มันค้างนอนไม่หลับ
แล้วตอนนี้จัดการได้ยังแมลงเต่าทองเนี่ย
แต่ก็ ก็
ใช้อะไรเอ่ย
ใช้กาว <laughs> ใช้กาว
<laughs> กาวทำยังไงฮะ
ครับใช้กาว กาว
กาวอะไรฮะ
กาวแล้วก็
กาวตาช้างเนี่ยฮะ
กาวจะมีกาวกาวเหนียวเหนียวคล้ายๆแบบเขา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 ดัก
ดักหนูเหรอฮะ
แมลงดักหนูอย่างนั้นนะฮะ
อ่าอ่าทำยังไง
แต่นี้แต่นี้ว่า
ไปวางไว้
ไอ้ไอ้ไอ้แมลงนี่มันแปลกอย่างมันชอบสีเหลือง ก็ไปทากับสีเหลืองไอ้ฟิวฟิวเจอร์บอร์ดสีเหลืองเหลืองเดี๋ยวมันก็บินมาเกาะละ
เหมือนไฟ มันสว่าง
ใช่
มันก็เลยจะชอบ
มัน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 ก็บินมาเกาะ
เท่านั้นเอง
เกาะเกาะก็ติดก็ตาย
เท่านั้นเอง
ครับ
ง่ายๆ
ครับ
โอ้โห
ตอนแรกๆเนี่ยนะครับ
ครับ
มันมีพวก เออไอ้ กิ้งกืออะไรพวกเนี้ย
อืมอืม
นะครับเยอะ หนอนไอ้อะไรอะหอยทากเยอะ
อืมอืม
แม่บ้าน เขาก็เอายามาโรย
ครับ
ตอนเย็นนกตาย มันลงมากินมันมันมันลงมากินนะฮะตั้งแต่นั้นผมก็เลยไม่เอาไม่เอา
เออมันเป็นสารเคมีสารพิษ เออเออใช่ ไม่เอา อืม
บอกห้ามเอามาโรย
อ่า
เพราะนกนกมีนกเขานกอะไรแถวบ้านมันลงมาลงมาสวยงามมันก็ลงมากิน
อ๋อสวยงามมาอ่าครับครับ ธรรมชาติทั้งนั้นเลยเออ
กินปุ๊บตาย
อืม คราวนี้กิ้งกือที่มานี่มันมันมันจะมาวุ่นวายกับผักเผือกอะไรอย่างเงี้ยนะจริงๆเขาบอกมีกิ้งกือมันก็ต้องดีไหมฮะ
โอ้ย อืมมัน มัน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  มันเยอะไปครับ
เยอะเกินไป
ถ้าปกติถ้ามันมีเนี่ยผมก็ชอบอยู่แล้วแหละ
อ๋อ
<laughs> ช่างมันผมก็ปล่อยไว้ทุกอย่าง
ใช่ไหมฮะ จับไปใส่เบ็ด ไม่ใช่
<laughs> ผมผมชอบอะไรก็แล้วแต่ที่มันมาธรรมชาติก็ปล่อยไปเพราะเราต้องอยู่กับเขา
<laughs> ครับครับใช่ฮะฮะ
ใช่ไหมฮะจะให้เขามาอยู่กับเราแล้วเราไปสอนเขาบอกเฮ้ยอย่าคานตรงนี้นะมันก็เป็นไปไม่ได้
อืม อืมใช่
เราก็ต้องหาวิธีของเราเอง
อ่ะโอเคนี่เราหยุดตรงนี้ไว้ก่อนละกันเดี๋ยวกลับมาคุยเรื่องทั้งหมดเนี่ยอีกทีหนึ่งในช่วงสุดท้ายนะครับผม
ครับครับ ครับครับ ครับผม
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาพบกับคุณปกรณ์สิทธิศักดิ์สมใจ นักวิทยาศาสตร์นะฮะ <laughs> นักประดิษฐ์อีกท่านหนึ่งนะครับผมในช่วงสุดท้ายครับ ครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ KonThaiKhemKheang นะครับยังอยู่กับคุณปกรณ์สิทธิศักดิ์สมใจเจ้าของไอเดียกระโจมเห็ดน็อกดาวน์โมโนฮัทแล้วก็เครื่องชาร์จถ่านเนี่ยนะครับคือยังไม่มีชื่อนะครับคุณปกรณ์บอกว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดคิดชื่อได้บอกมาเลยให้ฟรีหนึ่งเครื่องครับให้ฟรีหนึ่งเครื่องส่งติดต่อมาได้เลยนะครับ
ครับครับ
<laughs> คราวนี้เรากลับมาแล้วเมื่อกี้เราหลุดไปเรื่องผักเรื่องกิ้งกือนิดนึงนะฮะมีแต่คน
ครับ แล้ว กิ้งกือฮะเต่าทองอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเลย
ยกมือถามเลยว่าอันนี้ยังไม่เข้าใจอันนี้ยังไม่เข้าใจอ่ะรบกวนอธิบายนิดนึงครับตัวเครื่องชาร์จนี่
ครับ
ใช้การยังไงมีวิธีใช้เราจะเก็บถ่านอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ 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 ถ้ามองกันทั่วๆไปเนี่ยนะฮะ
ครับ
ถ่านมันก็มีอยู่ สองสาม ชนิดอย่างที่เมื่อกี้สักครู่นี้เรียนไปแล้วนะครับอันนี้นะครับ
อ่าโอเคผมเชิญนะครับ อันนี้
เป็น alkaline
อันนี้อะคลายนะครับผมอะคลาย
หนึ่งจุดห้า โวลต์อันนี้ใช้แล้วทิ้ง
อ่าใช้แล้วทิ้งอันนี้ก็เหมือนกัน
อันนี้เป็น zinc คาร์บอน คาร์บอน zinc บางคนก็เรียกนะครับ
อ่า ครับผมอันนี้เหมือนกันอ่า
นะครับเนี่ยเหมือนกัน
อ่าครับผม
ใช้แล้วทิ้ง
ใช้แล้วทิ้ง
นะครับแต่อันนี้ไฟจะ น้อยกว่าอันนี้
โอเคน้อยกว่าครับผมอ่ะแล้วก็มีอีกอันหนึ่งอีกแบบหนึ่ง
อันนี้ไฟจะแรงกว่า ครับอันนี้ชาร์จได้
อ่าเป็นแบบถ่านชาร์จได้อ่ะจะไว้คุณถือก็ได้ฮะ
นะครับ อ่ะเนี่ยชาร์จได้
อ่าจะมีอยู่สามแบบอย่างนี้เรียงกันมาเลยอ่ะ
นะครับ
ตามความแรงของไฟอะไรอย่างเงี้ยอ่านะครับ
ครับ ราคาก็อันนู้นถูกสุด
อันนี้ถูกสุดอ่าอันนี้สูงมาหน่อย
ครับ อันนี้สูงมาหน่อย
อ่าและอันนี้สูงที่สุด
อันนี้แพงสุด อันนี้ก้อนหนึ่งก็ร้อยกว่าบาท
โอเค ครับผม
นะครับอันนี้อาจจะยี่สิบกว่าบาทอันนี้อาจจะ
ครับ ไม่กี่บาทครับโอเค
สิบบาทอะไรอย่างเงี้ยฮะ นะครับคราวนี้ เวลาเราจะเอาเครื่องนี้ไปใช้เนี่ยเริ่มต้นเนี่ยนะครับเราก็ดูว่าที่บ้านเราเนี่ยมี
อุปกรณ์
มีอุปกรณ์ที่ใช้พวกนี้เท่าไหร่
ที่ต้องใช้ถ่าน อ่า
นะครับมันมีสองรุ่นนั้นเล็กกว่านี้อีกรุ่นหนึ่งนะครับ
ครับผม
เป็น สาม เอ อันนี้ สอง เอ
อ่าครับผม
นะครับ ใช้ได้ทั้งคู่นะฮะเราก็ไปดูเราก็เอามาลองชาร์จดู
อืม
นะครับอันไหนชาร์จแล้วมันเต็ม
ครับ
เก็บไว้
เราจะรู้ได้ไงว่าเต็มไหมมันมีเครื่องจะขึ้นมาเลยว่าเขียวแดงอะไรเงี้ยฮะ
มันมี เอ่อ เวลาเราใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ย ไฟเขียวมันจะกระพริบ
อืม
แสดงว่ากำลังทำงานอยู่
ครับ
นะครับพอไฟเขียวมันหยุดกระพริบ
อืม
เต็มละ
ครับ
เต็มละถ้าเกิดอยู่ๆไฟแดงขึ้นมาแสดงว่าแบตนี่มันเสีย
อ๋อถ้าเกิดไฟกระพริบไฟนี่ไฟไฟแดงหรือไฟเขียวกระพริบ
ไฟไฟเขียวกระพริบ
ไฟเขียวกระพริบนี่คือเสีย
ไม่ฮะกำลังกำลังชาร์จ
เอ๊ะ เอากำลังชาร์จอยู่โอเคพอเต็มปุ๊บ
กำลังกำลังทำงานอยู่ เขียวขึ้น
เขียวขึ้นโอเคแต่ถ้ากระกระพริบเนี่ยคือกำลังชาร์จ
ฮะเขียว ครับครับ
ถ้าเขียว
หยุด
หยุดอยู่ที่นี่คือเต็มโอเคแต่ถ้าถ่านเสีย
เต็ม ถ้า สีแดง
สีแดงเลย
สีแดงขึ้นเลย
ไม่ขึ้นยังไงก็ไม่ขึ้น
บางทีใส่เข้าไปแป๊บหนึ่งก็สีแดงบางทีใส่ปุ๊บแดงเลย
นั่นคือถ่านเสีย
เสีย
โอเคสบายใจได้เช็คได้เลยจริงได้เลยอันนั้น
นะครับอันนั้นก็เช็ค ครับอันนั้นทิ้งก็อย่าไปทิ้งไกลนะครับใส่กล่องใส่อะไรไว้แล้วหาที่ทิ้งไว้นะครับเพราะมันเป็นขยะอันตราย
อืม อ่า ครับผม ถูกครับ
ถ้ามันลีกออกมาเนี่ย วันก่อนผมทดลองอะนะผมอ่านดูในหนังสือเขาบอกว่า เออเอา มันลีกออกมาแล้วเนี่ยนะครับมันเป็นน้ำเยิ้มๆมา
ฮะ เป็นน้ำเยิ้มออกมาอ่า
เอาใส่ลงไปในในแก้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
ที่มีปลาปลาหางนกยูงอยู่เลยนะ
อ่า ตายเลย
ตายเลย ผมทำใจไม่ได้นะผมเอาปลาหางนกยูงที่บ้านมาใส่แล้วพอมันจะเริ่มชักๆผมเลิกเลิก
อ่า อ๋อ
ทำใจไม่ได้กลัวมันตาย
ทดลองเลยเหรอ
ลองลองดู
โอเคนักวิทยาศาสตร์จริงๆโอเคฮะอ่ะ
ทดลองดูเขาบอกอย่างนะฮะตอนนี้อันไหนที่นั่นเราก็เก็บไว้ใช่ไหมฮะเราก็ไปซื้อมาใหม่ยี่ห้อที่มันไฟแรงๆดีๆหน่อย
ต่อ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เริ่มใช้
อืม
เริ่มใช้แล้วก็พอถึงเวลาถ้าสมมุติว่าเป็นนาฬิการีโมทนะฮะ
อืม
พวกนี้นะครับไฟฉาย
อืมครับผม
พวกนี้มัน มันจะค่อยๆจ่ายไฟเรียก slow drain
อ่าครับผม
นะครับ พวกนี้มันจะจ่ายจนหมดเลย
อืม
บางทีเป็นเคมีออกมาเลย
อ่าใช่
นะครับพวกนี้อย่าปล่อยมันเคมีออกมา
อืม
ใช้ไปสักสองเดือนเอากลับมาชาร์จ
อ๋อคือคืออย่างนาฬิกามีเราแขวนแขวนลืม
ครับลืมเลย
เราอย่าลืมเราเสียสละสักวันหนึ่ง
ครับ
ไปดึงฐานออกมาแล้วมาชาร์จครับผม
ครับใช่เพราะเครื่องชาร์จก็อยู่ที่บ้านเราอะ
เออเออ
ชาร์จเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหมฮะเราก็ทำตารางให้ดีของผมทำตารางไว้เลย
ครับผม เอาเลยฮะ
อ่าอันไหนลงมาลงมาเพราะว่าต้องเพราะว่าเราจะต้องนำเสนอคนอื่นเขาด้วยใช่ไหมฮะแล้วก็แต่ถ้าเป็นเป็นกล้องนะครับพวกนี้มันจ่ายไฟเร็วใช่ไหมฮะมันเป็น
โอ้โห ครับครับครับ ครับกล้องแฟลชอะไรพวกนี้
แฟลชพวกนี้พอ แฟลชไม่ขึ้นหรือกล้องไม่ใช้ไม่ได้เอาออกมาชาร์จเลย
เออคือคือเหมือนกับขึ้นช้าเลยนะคือกดอะไรช้าดึงมาเลย
ครับอย่าอย่าทิ้งไว้นานทิ้งทิ้งไว้ได้สักเดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยสองเดือน
อืม ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไอ้ไอ้เคมีมันจะไหลออกมาไง
ใช่มันจะไหลเยอะออกมาเพราะมันหมดครับ
แล้วจะถ่านอันนั้นจะเสีย
เพราะว่าบางคนเนี่ยทิ้งไว้ในกล้อง
ครับ มันร้อนอุณหภูมิต่างๆมันเสียมันเอง
มัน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  มันก็เสีย
ครับ
ถ่านนี่นะครับถ้าจะให้ดีนะฮะถ้าว่างเนี่ยก็คือชาร์จแล้วให้มันเต็มแล้วก็ทิ้งไว้มันจะใช้ได้นาน
อืม คือทิ้งไว้นี่คือไม่ต้องไปใส่อะไรคือทิ้งทิ้งเก็บไว้เฉยๆเนี่ยนะฮะ
ไม่ต้องไปใส่อะไร ไม่ต้องใส่อะไรครับครับเอาวางไว้เฉยหากล่องใส่พยายามอย่าให้มันไป
อ่า
ขั้วบวกขั้วลบมันไปชนกัน
อ๋อ
เดี๋ยวมันก็ไฟมันจะไหล
อ๋อ
นะฮะหากล่องวางเรียงเรียงเรียง
คืออาจจะเอากระดาษแบ่งเป็นช่องๆขั้นขั้นขั้นไว้เป็นช่อง
กระดาษครับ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  แล้วเราจะใช้ถ่านเนี่ยได้ คุ้มค่า
อื
นะครับไม่ต้องไปซื้อใหม่
ม อืมเพราะถ้าซื้อแล้วใหม่แล้วพอมันหมดไปทิ้งมันก็เป็นมลพิษอีก
นะฮะ เป็นเป็นมลพิษแล้วตัวนี้มันลดการ ใช้งานนะครับลดใช่ไหมการจำนวนซื้อลดโลกร้อนด้วย
โลกร้อน ครับผม
นะครับการผลิตก็ลดลงเพราะฉะนั้นช่วยได้เยอะนะฮะช่วยโลกร้อน
อื
นะฮะ
ม แล้วคราวนี้เนี่ยตัวนี้นี่วางขายยังในเมืองไทย
เออยังไม่ได้ขายตอนนี้ผมเปิดในเว็บเพิ่งจะเปิดทำเว็บอยู่
ครับ
นะครับเว็บ battizer dot com ก็ก็ยังไงก็ลองดูที่ที่เบอร์โทรศัพท์
อ่าเว็บเว็บชื่ออะไรฮะ
แบต battizer dot com
แบตไตเซอร์นะฮะ
ไทย battizer ไทย
แบตอ๋อแบตไตเซอร์ไทยเดี๋ยวคงจะขึ้น
ครับครับครับ
หน้าจอให้นะครับผม
ครับแล้ว
แล้วราคา ตั้งไว้ยังตอนนี้
ที่ขายอยู่ในเว็บ สองพันแปดร้อย
คือ สองพันแปดร้อยบาท
ครับ สองพันเจ็ดร้อย